สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ และท่านผู้ชมทุกๆคนครับผม มื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง มาพบพ้อกับเขยสกลพาลุยครับพี่น้อง สิพาออกหาอยู่หากินคือเก่าครับผม หาออกหมายยิงปลาครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกๆคนครับ ที่ติดตามรับชมเขยสกลครับ ไปครับพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อ โดน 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 โดนครับ โดน โดน โดนครับ โดน เฮ้ย ขาดพี่น้อง นี่ไหน เนื้อขาดพี่น้อง โอ้ เสียดายเลยบาดนี้ อยู่ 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 โอ้ย พอแต่เนื้อขาดพี่น้อง เนื้อขาด โอ้โห เดี๋ยว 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 ถือไปได้ปะ ถือไปได้ปะ โอ้โห โอ้ ถือไปได้ บังพี่น้อง บัง บัง เดี๋ยว มือก่อน ต้องได้ซ้ำเอาซะแล้วพี่น้อง ไอ้แบบนี้ ติดครับ โอ้โห โอ้โห ซ้ำครับพี่น้อง มาเลย มาเลย มาเลยครับ มาเลยครับ มาเลย โอ้ย มาเลยครับ ไอช่อนใหญ่ครับ เฮ้ย นี่ครับพี่น้อง ใส่นี่งามๆเลยครับพี่น้องครับ ปลาค่อใหญ่ครับ ใส่โลได้อยู่ครับพี่น้อง โอ้ย ทีแรกขึ้นมาจิบทีแรกครับ สองตัวครับ ตัวแรกตัวใหญ่กว่านี้ครับ ก็สิว่าตัวบ่ได้ย่อมใหญ่เสมอ มันบ่แม่นได้ครับพี่น้อง ตัวใหญ่อีหลีครับ หัวเฮากำปั้นนี่พี่น้อง อู้ย เอาครับ เดี๋ยวครับ ลงไปมึงอยู่ใต้ครับผม ครับพี่น้อง มาเบิ่งโตครับผม โอ้ย เวียนหาหอยแล้วพี่น้องบาดนี้ ลืมถุงใส่ปลาครับพี่น้อง <laughs> มาฮอดกวางไก่ครับพี่น้องบาดนี้ ก็สิได้เอาเสือกห้อยเอาแล้วครับพี่น้อง ครับ ใส่งามครับพี่น้อง นี่ครับ โลขีด 2 ขีดแน่นอนครับ เอาครับ เดี๋ยวห้อยปลาก่อนครับพี่น้อง มันๆครับ แต้มแรกแหกมันครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เขยสกลได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะคลิปหน้ามีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปครับผม ไอช่อนใหญ่ครับ พี่น้อง เอาปลาใส่น้ำไว้ก่อนครับ เอ้ย ลืมถุงแยงพี่น้องเอ้ย เอาแบบง่ายๆเลยครับ ถ้าเป็นปลาโดนี้บ่ได้แล้วครับพี่น้อง <laughs> เอาเสือกนี่ขาดอย่างเดียวครับ มัดไว้เลยครับ เอาครับ ไปท่าลุ้นท่าชมเบิ่งกันใหม่ครับ เมื่อกี้นี่มันเข้ามาสองตัวครับพี่น้อง สงสัยสองผัวเมียครับ เอาครับ มาท่าลุ้นท่าชมกันใหม่ครับผม ว่าสิเข้ามาอีกบ่ครับ จักปลาหยังครับบ่รู้ครับพี่น้อง เข้ามาเมื่อกี้นี่ครับ เอาครับพี่น้องครับ ยิงชะโดถืกครับพี่น้องครับ ยิงชะโดถืกครับ แต่บ่ได้เปิดกล้องครับพี่น้อง โอ้ ขึ้นไวแฮงครับพี่น้อง ขึ้นไวแฮงครับ โอ้ มา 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 ขึ้นมาพี่น้อง อันนี้ครับ มาแล้วครับ โอ้ มาแล้วพี่น้อง โอ้ย อันนี้ครับ เอาครับ ขออนุญาตเอาปลาขึ้นก่อนพี่น้อง ครับพี่น้องครับ เมื่อกี้นี่ก็บ่ได้เปิดกล้องครับพี่น้อง สิเปิดก็เปิดบ่ทันครับ เลยตัดสินใจยิงครับผม นี่ครับ มาเบิ่งโตครับพี่น้อง ครับ ขึ้นไวลงไวครับ ใส่เกือบบ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย คันเผื่อหน่อยจักหน่อยครับ ถืกกระบาลหัวนี่บ่เข้าแน่นอนครับ <laughs> นี่เผื่อใส่ช่วงแก้มก็เลยเข้าช่วงเหงือกนี่ครับพี่น้อง โอ้ แต้มสองของมื้อนี้ครับผม สอดอยู่ครับพี่น้องครับนี่ เอาครับ มันๆ ครับผม 2 โลได้อยู่ครับ ไซส์นี่ เอาครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับ ถุงก็บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย ลืมถุงมื้อนี้ <laughs> ห้อยเอาครับ เอาครับพี่น้องครับ ก็เที่ยงแล้วครับพี่น้อง กินข้าวซะก่อนครับ จั่งลุยกันใหม่ครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เวลามืดมื้อครับผม มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ได้กินตลาดพี่น้อง ปิ้งตับไก่ครับ อันดักแด้ครับพี่น้อง ให้ปู่ย่าเด้อ เขาลูกหลานเด้อ กินแล้วให้อยู่ดีมีแฮงครับ ให้โชคให้หมานครับผม ไปฮอดจอดถึงคุ้มหม่องคุ้มบ่อนครับ ดักแด้ตลาดพี่น้อง ตัวพี่ๆ เผ็ดอ้วนขนาดครับ <laughs> บ่มีแจ่วครับพี่น้อง เดี๋ยว เสียงปลาขึ้นครับพี่น้อง กินข้าวครับ เดี๋ยวจั่งลุยกันใหม่ครับ ปลาสวบน้ำครับ มาผู้เดียวครับ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับพี่น้อง เดินสายเดียวตลอดครับ น้ำช่วงนี้ขึ้นหลายครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ กินข้าวอิ่มแล้วก็ลุยกันต่อครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ก็แต่กินข้าวเที่ยงแล้วนะพี่น้องเนาะ โตขึ้นจิบน้ำครับพี่น้อง สงสัยตื่นแล้วก็สิแล้วเลยครับ ว่าได้สองโตแล้วครับพี่น้อง ย้ายหมายดีกว่าครับพี่น้อง ย้ายหมายไปหม่องใหม่ลองเบิ่งครับ ครับพี่น้องครับ ก็ออกมาจากป่าแล้วครับ ที่แรกว่าสิไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นไปขึ้นมาบ่ไปดีกว่าครับผม ปลาโดมันก็ตายครับพี่น้อง ย้านมันเน่าครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็เวลาบ่ายโมงครับผม กลับบ้านดีกว่าครับผม นี่ครับ เบิ่งผลงานครับพี่น้อง สองแต้มก็โอเคแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ปลาค่อกับปลาโดครับพี่น้อง ปลาค่อกับปลาโดใหญ่ครับ สองโตครับพี่น้อง เอาครับ ก็สิฝากผลงานไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณ FC ทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับผม